เป็นกระแสสุดๆค่ะสำหรับโชว์นางผีเสื้อสมุทรค่ะของสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นกระแสแห่กันแชร์กันเต็มเลยค่ะทั่ว TikTok วันนี้เลยจะชวนทุกคนนะคะมาดูกันว่าโชว์ผีเสื้อสมุทรอะไรที่ทำให้คนต่างแชร์และจึ้งล่าสุดมีกระแสดราม่าค่ะว่าโดนพระอภัยมณีเสกแล้วไม่ได้กลับมาร้องตอนเต้ยลาด้วยเพราะอะไรคนถึงชื่นชอบเสียงหมิวขนาดนั้นวันนี้จะชวนทุกคนมาดูด้วยกันค่ะ สุดตะลึงค่ะนางยักษ์หมิวออกอาละวาดเล่นถึงขนาดกับบทบาทนางผีเสื้อสมุทรหมิวรัชดาพรไปดูกันเลย <laughs> ไปไปเอาไปไป เฮ้ยเป็นไรเด็ด
ป้าทิดพ่อ
เออ
ผู้ใดนี่
ผู้ใดเนี่ย
เอ้า พวกเจ้าจำเราบ่ได้หรือ
พวกเราจำเราไม่ได้หรือ
เรา คือผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทร
แม่ของพวกเจ้าเอง
เออ
มา อ้าวยาพยาบนี่อีสวย
เออ
มึงจำกูบ่ได้ตี
บ่เพคะ
มือว่านมึงยังกินสร้างน้ำกูอยู่
อ๋อ เพคะ
ป้าทิโถ
ปาติถั่ว
กูจะมาสูนแท้ บักผัวตัวดีบักลูกทรพี
เออ
จังใดก็ตามแต่มือนี่
จังใดก็ตามแต่มาดิ
กูสินำมันไปให้ทัน
นำมันไปให้ท่าน
จังใดก็ต้องไปให้ทันไป
จังใดก็ต้องไปให้ท่านไป เออ คือโชว์ดังเลิศมากเลยเหรอหรือว่าไง เพลงอะไรอ่ะ ลำเพลินฝังเพชรค่ะคุณผู้ชมขา กับโชว์นี้ที่กำลังเป็นกระแสโซเชียลสนั่นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคนแชร์เยอะมาก มา ฮึ ฮึ ไป เฮ้ เฮ้
อายมีเจ้าขอ
วู
ง้แต่น้องนั่นหักคือ
เอ
เขาเป็นไผสิเว้า
อ จีว้าว
ว่ามันบาปหยาบแน่อยู่เด้
ลัด
ลงมักแฟนเขา
อ่า
อย่าเมาใส่ให้ใจคอยเพ
ลัด
โตบาปเป็นช่างใดเด้แต่น้องโอเค
โอเค
บาปกะหักอาย
บาปก็หักอายเวะ
ละแล้วหัวใจมักอายแล้
ลัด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 อ้ายคุณบิ๊กพี่บิ๊กสวัสดีค่ะ
ว น้อง ขอลอดต้องแป
คุณบิ๊กสวัสดีค่ะ
วมันกำทองน้องกะยา
อ่ะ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 
แม่นอายมีภรรยากะมาหา น้อง
หูเสียง
ได้ บ่ตี อายดอกแน่
เสียงดีเนาะ
นอน
เสียงดีเนาะ
และทั้งหัวใจอยากเอาคอน
อ่ะ
และทั้งหัวใจอยากเอาคอน
เออ
เอาคอน
เออ
คอนคอน
เออเออเออ
เอาคู่ตัวนี้ ขาเมียพี่ให้ถึงตาย
เออ
สิเหตุจังได้
ไอไอ
เขาเป็นผัวมาลุนได้แค่ส่วน
เอ เออ เอ
กะพอแล้ว
เออได้ติดไปเยอะอยู่ได้ติดไปเยอะอยู่เอาไปซื้อผู้ชายไม่ต้องไปเอาแล้วไม่นี่
ขอบคุณคุณครูปอค่ะ
ไม่ต้องไปเอาแล้ว
เชื่อ
ไปซื้อผู้ชายเอา เฮ้ย เฮ้ยโซโซโยะป้าย จะ เออ หล่ะ มันเป็นดับมันเป็นไวรัลเพราะอะไรอ่ะ
ขอบคุณเพลงอ้อม จากน้องแบงค์ร้อย
<laughs> โอ้ยน่ากลัว
เอาแบบยักษ์ดิ ก็สร้างมันแล้วไอ้แซวกับอสนดอกฉันที่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจ
ลัด เข้าใจ
ว่าได้แย่งของเขาแค่ชั่วคราวบ้างได้จังได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแห้งบ่ได้แสดงแม่ไอเป็นน้อยบ่ว่า
ลัด ครูบิ๊กหล่อมา
อันแม่นอายกล้าปาเมียมาเปียกับน้องอย่าปล่อยให้น้องเศร้าน้ำตาไหลน้องไอ้มีเจ้าของแม่น้องหักเบิ
ก ครูบิ๊กน่าจะได้หลายแก้วอยู่ นะคะหน้าแดงเลยทีเดียว เฮ้ย หุยเสียงลดมากเลยอ่ะเธอ
ดใจ ขอเสียงหน่อยนะ
ขอเสียงหน่อย
ขอบคุณค่ะ
หลัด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาย
เป็นไปได้ให้ป้าเมียมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป้าเมียมาซาเด้อคุณพี่แห้งเห็นดีถึกใจอีน้องหลักห้องท่าพี่ชายฮัดแม่นอายเลือกอยู่กับนางอยากคิดอย่างอันแนวความหักให้เพใช้เต็มรอยบ่ได้ดอยกว่าเขาดอกพี่ของดีอีน้องสิยอให้พี่ชาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  จะ ทุกคนนี้สวย หลัดหลัดหลัดไป
ย้อนมักอายลายบาปตายกะสั่งเท่านา ไปแย่งเขามาเว้นกรรมยะตามสัตว์
มา
ต่อใส่สานาแค่นาแนวโคนบ่ดี
อู้ เสียงดี เสียงดีไปปะ
แต่ว่าชาตินี้ขอได้สิได้ของใจอายไทยบ้านเบาใส่
เออ
บ้านข่อยสิเงินเจ้าแม่
เออ
โนสนโนแค่หากแม่นได้มาเบาเพิดได้มีความสุขกับอายทั้งวันทั้งคืนมันก็สมพื้นชีวิตของน้องละนา
โนสนโนแก เฮ้เฮ้เฮ้ ข้างนองละนะ ไป
ภาษาบาเมียของอาย
เฮ้ยเฮ้ย
ภาษาบาเมียของอายทั้งหัวใจน้องที่เป็นคนเบิ่งอย่าแบ่งเขาผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ละผู้นี้ผู้นี้บ่ได้หายบ่าวพี่ชายให้เบาใส่ว่าฉันเป็นคนบาปจงโปรดทราบบาปกระโตฉันดอกฉันขอบอกมาฟังไกลๆจากก็มีหัวใจอยู่ในอาย
เฮ้ยจ้ะเฮ้ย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  ผู้นี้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  เห็นเปล่าพี่ชาย เฮ้ยเฮ้ย จะ เฮ้ยหัวใจ คือไอ้ให้
น้องนี่มักลา
นี่มันกลาย
ย
หัวเช้า
หัวชา
บ้า อะอะเออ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 ไอ้ลัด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 
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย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 ลัดจังเลยอ่ะ ไอ้นี่เขาเสียงตำใจเนาะไอ้นี่เสียงเสริงเขาลดหนอไอ้บ้าไอ้ใจเย็นนะ
เขา ลือว่าพี่คือยอดเสียนผู้หญิง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็น ใบหน้า
มันกระตุกจังอะ
สอบโอลาเห็น
อะไรไงต่อ แล้วคนอื่นก็ร้องเหรอเธอทำไมมันกระตุกจังเลยอะ
พี่น้องฮักคนดีคือดิน
เธอคือที่เขาไวรัลนี่คือเขาไวรัลกันอันนี้ปะ
ฟ้าสลา ย
ใช่ปะ สรุป เขาไวรัลกันอันไหนวะ แป๊บนึงนะขอดูก่อน นางยักษ์ ผีเสื้อสมุทร อ๋อ
ที่เสื้อสมุนอกแตกสลายมันคงเป็น
อ๋อมันมีอีกอันหนึ่งนี่น่ะ อ๋อมันมีตอนแปลงร่างด้วย
เป็นกรรมที่เคยกระทำสู่หัวใจของอายที่เสื้อสมุนอกแตกสลาย
อ๋ออันนี้เขาไวรัลกับอันนี้เอาไปเอาไปเอาไปอ้าวแล้วสนามเพลินโชว์ลงปะ อ๋อทำไมจะไม่เคยตามสนามเพลินโชว์ แป๊บนึงนะแล้วเขาปล่อยปะ ไหน นี่หรอ เอากู ถูกละกูดูผิดคลิป อุ้ยแต่เสียงหนังรถเนาะ เนาะเสียงหนังรถเนาะ โชว์ผีเสื้อสมุทร เสียงดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำ มา ขอโทษขอโทษขอโทษที่ฉันขอโทษ
เรื่องเล่าขานตำนานพระอภัยมณี
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้ ของจริงละ
เราเอกของสุนทรภู่
โอ้โห
เล่าขานตำนานโดย
เวอร์ไปปะ
พระเอกคำแคนนักตภู
อีดอกอันนี้เวอร์ไปปะ
ฟ้าใสสถาพร
เวอร์ไปปะไปดี
มิวรัชดาพร
เวอร์ไปเวอร์ไปมึงอันนี้มันคือเกินเรื่องเกินราวหมอลำแล้ว มึงดูหน้าคนเต้นดิก็คือมาไหวเด้อไม่ไหวแล้วแรงคือเหนื่อยแหงละ มึงเวอร์มา ก
ย้อนความจำใจ พระอภัยมณีต้องเลือก
โอ้โห
ให้บุญพลาได้คู่นางเงือกบ่เอื้อความทางเคียงเจ้าอยากใหญ่
โอ้โห สวยจัง เอ
ผีเสื้อสมุทรน้องลาเจ้าแปลงเป็นคนคิดได้จังใด
ทำไมวันนี้ก็หล่อนะ มาไม่ได้มาไม่ได
มาตัวบักอายข้างในทำไงที่ขอปันใจให้นางเงือกน้อย
้ เออ เฮ้ย ให้นางเงือกหน่อย
น้ำตาพังย้อยไอทิมลูกน้อยกับเมียน้อ
วู้เสียงดี เยนางเงือกก็เสียงดีนะ
พี่ หาเขาอยู่กินมันปีแต่มามือนี้สายนั้นขาดชอย
เกินไป
มองเป็นนางยักษ์ไอายเลยบอกฮักมันเจ็บบอกพอ
อีดอก
ความหักพังสิ้นดินตายอายถอย
ยายพายาย ยาย
ความฝันหลุดลอยเมื่ออาย
ผีเสื้อสมุทรรถไปป้า
จากนี้
เอ
พระภัยมานี้
อ ไอ
น้องสิขอห่วมทางกับเจ้าพี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอแค่เงาพระอภัยมานี้
เสียงไหลเวอร์ เออ ไอ้คนเสียงดีก็เสียงดีเลยแต่คนเสียง
สิบ่ทิมบ่ปา
ไหลก็ไหลอยู่นั่น
สิฮักบ่ลาจากใจที่มีเพื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตพระภัย
อ่า เออเสียงดีก็เสียงดีเวอร์
คนไข้
แต่เนื้อเสียงนางดีอยู่แต่เมื่อกี้นางแค่แปลดนิดหน่อยอย่าไปว่านางเลยอย่าดราม่าอะไรกับนางเลย
ของน้อ ง
เฮ้ยไป เฮ้ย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 ไป มึง เอาดีๆมึงนั่งรถมามาดูโชว์เดี๋ยวมึงก็คุ้มแล้วอะเอาดีๆนะ
เสื้อสมุทร
มันเวอร์เกินดูสิ
เจ้าไม่ได้ยักษ์ เจ้านั้นเป็นยักษ์ที่เป็นคนอยู่น้ำกันไม่ได้ดอก
เวอร์ไปปะ เวอร์ไปปะสำหรับลำเพลินโชว์
เจ้าตัวใจอายย้อนแอบแปลงกายล่างมาเป็นคน
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
อยู่กินกันมาแต่งดนจะสุดจะทนเพราะเจ้าเป็นอยากมาอ่าน
เฮ้ยจะเฮ้ย
สุดท้ายอายนี้จากธรรมที่เจ้ากักขังไว้มาเนิ่นนาน
เฮ้ยจะ มึง พระไพหล่อนะ
แก้วพิสดารว่าเจ้าสังหารพ่อมาเงือกหนีไป
เออ
มาฤาษีคอยช่วยเดี๋ยวมนตาหลังสวยที่ก่อเขาแดนไกลที่
แต่ก็แอบตายต่ำนิดนึงอยู่พระไพมณีแอบตายต่ำอยู่
ไม่ไหวจึงต้องตอมใจไม่เป็นอันกิน
ฮึดจะ
ใจแด่ดินโอยดินตายคือว่าใจ
แต่หล่อไม่เป็นไรไม่ว่า
แด่ดินโอยดินตายคือว่าขอโทษเด้อน้องลาที่บ่เหลือความทาง
ฮึ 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 ฮึไปไป
ขอห่างกับนางเงือกคนดีเป็นผู้บารมีของพระนางเงือกเจ้า
หมอลำเขาแสดงกันทุกวันเนาะทุกคนเนาะอันนี้คือครั้งแรกของเขาเนาะก็อย่าไปด่าเลยเขาเยอะ
ให้เมียเขาได้ว่างปล่อยคนดีให้เมียเขาได้ว่างปล่อยคนดีลวงลงสายหน้าที่ตอมใจไพ่หมักตอมใจไพ่หมักตอมใจโอ้ยไพ่มา
ฮึ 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 ฮึจะ แต่ยายพระแต่ยายผีเสื้อสมุทรเนี่ยเสียงดีเกินตอนเนี้ย เสียงดีเกินเพื่อนเกินฝูง ว้าย
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตั
โอ้โห
วใจของอายพี่เสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องตรอมใจตาย
รถ
อายเงือกอีหล
รถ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 
ี ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียแพงอายพระอภัยมานี
เออ มานี่
สิตุ้มลูกเต้าโดย ที่มี
แรงมากเกพาให้เป็นอีไอ
หากอายอี เลยอยาก
นางเงือกนี่ก็คือหยามสุดอีดอก
เสื้อสมุทรศิลาตายก่อนใจยังหำหอ
เออ
พระอภัย
อันนี้เจ้า
มณีเจ้า
เออหลอด หลอด มึงเอาจริงๆนะมึงจ้างเขามา
พี่อภัยมณี
สมมติว่าจ้าง
พี่สิบอกกลับน้ำเมียอีหลีติพี่
สาวน้อยลำเพลินโชว์มา 300,000อ่ะมึงดูโชว์นี้โชว์เดียวมึงก็คุ้มนะเอาดีๆนะ มึงดูความอลังการ ก่อน โชว์นี้โชว์เดียวก็คุ้มแล้วเอาดีๆ เฮ้ย เฮ้ย
ครับเป็นภาพพิเศษ
เฮ้ยเออคุณแม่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 เออเออให้พร้อมให้พร้อมให้พร้อม
พระอภัยมณี
ได้เสียงมาดิ
กับเจ้า
เสียงมาได้เลย
สมุทรพออย่าได้เศร้า
เอ
สิขอแค่เงาพระอภัยมณี
อ เออ
สิบ่ทิมบ่ปา
อ่าสวยสวยไม่เป็นไรสวยสวยอยู่สวยอยู่
สิหัก จากใจที่มีเพื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลีคนไข้ของน้อง
เออ ให้อภัยได้ให้อภัยได้ให้อภัยได้โชว์ใหญ่อยู่
สิบ่ทิมบ่ปา
โชว์แบกคนตอนนี้โชว์แบกคน
สิหักบ่ลาจากใจที่มีเพื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลี
ที่มี
คนไข้ ของน้อง
ลา อ่ะ ฮึดจะเฮ้อเวอร์เวอร์เวอร์สุดๆเวอร์เวอร์เวอร์ได้อีกเวอร์กว่านี้อีกอีดอกเวอร์จริงเวอร์จริงเวอร์จัง เวอร์มากเฮ้ยสงสารยีไอ้ผีเสื้อสมุทรเนาะ ฮึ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 ป่ะป่ะ เขาบอกว่าแล้วกระแสแรงจริงๆค่ะลำเรื่องพระอภัยมณีวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ผ่านมาพระนางหมอลำรุ่นใหม่โชว์เพลงลำฟ้อนเซิร์ง
พี่น้องเอ๋ย โจบทบัตรนิทานไทยเวทีต่อ
แดนเต็มอิ่มสุดๆและ พีคดราม่าสุดดราม่า
การรอดหน้าบทมันยังควบกว่าล่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พระอภัยมณีเป่าปี่จนหมิวสิ้นชีวิตทำเอาแฟนๆอินจัด
บัดนี้ ท่านมากโผให้คนฟังในหูแล้วพี่น้องเอ๋ย
ไปกับบทบาทแสดงของตัวละครแต่ละคนโดยเฉพาะหมิวทนเสียงพระอภัยมณีไม่ไหวแต่แฟนๆยังไม่จบแค่นั้นพากัน save ยายหมิว สนั่นโซเชียล นะคะว่าถ้าสคริปต์เป็นแบบนี้ก็จะไม่ได้ฟังหมิวมาร้องเต้ยลาที่ทุกคนรอคอยอยากฟังเสียงสุดๆอ๋อก็คือไม่ได้ฟังยายหมิวร้องเต้ยลาแล้วสิถ้าว่าอาภัยมณีเป่าปี่ขนาดนั้นน่ะ นะคะนะคะนะคะ เธอลดนะลดนะ
แล้วก็หลายๆศิลปิน
ถือว่าสำหรับเรานะ ถือว่าทำได้ดีเลยประมาณหนึ่งเลยทีเดียวอะแล้วก็คือโชว์อะไม่ต้องพูดถึงแล้ว แต่ว่าแค่เก็บรายละเอียด detail ของคนที่อยู่บนเวทีสักหน่อย เพราะว่าตอนนี้มันแอบสเปะสปะกันในแง่ของอารมณ์อะค่ะ เพราะว่าอารมณ์ของคนที่แสดงอะหลายๆคนยังไม่ค่อยพร้อมมากอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานไกลนะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็ควรจะมันมีกล้องแคบอยู่เนาะ แล้วก็ยังเห็นหลาย ๆ คนที่แบบยังไม่ค่อยพอไม่ว่าจะเป็นสีหน้าหน้าตาหรืออะไรก็ตาม แต่ก็รวมไปถึงของที่เอามาใช้โชว์มันหนักเกินไปไหม ถ้าสมมติว่ามันทุ่นแรงให้มันเบาลงอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ชื่นชมคุณหมิวมาก คุณหมิวก็คือทำจิตทำจึ้งใจมากทำดิฉันแบบ คุณคือคนแบกโชว์นี้เลยนะคะสำหรับนางผีเสื้อสมุทรแล้วก็ทำได้ดีมากๆ จนคนแอบอินกันทั้งประเทศเลยตอนนี้คนแชร์ดูกันเยอะมากๆไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครเจอคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ See you แบบบอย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 .